ชานุสาวรีย์ตามอาคาร
เวลา 21:15 น.
100 ปีสมเด็จพระศรีนครินทร์
ที่ผ่านมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินจากชั้น
ไปยังศาลาศิริราช 100 ปีเพื่อถวายราชสักการะ
16 อาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราช
พระรูปปั้นสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
กลับพระตำหนักจิตรลดารโหฐานพระราชวังดุสิตโดยก่อนที่จะเสด็จพระราชดำเนินกลับทรงวางพวงมาลัยถวายราชสักการะพระรูปและพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินผ่านอาคารสยามิน ไปยังท่าน้ำโรงพยาบาลศิริราชเพื่อทอดพระเนตรภูมิทัศน์แม่น้ำเจ้าพระยายามค่ำคืน
และสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก
และประทับอยู่นานกว่า 10 นาที แล้วเสด็จพระราชดำเนินถวายราชสักการะพระพุทธรูป
แล้วเสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลาท่าน้ำโรงพยาบาลศิริราช
ณบริเวณใกล้เคียง
ที่ได้เคยเสด็จพระราชดำเนินไปทรงลอยพระประทีปเนื่องในวันลอยกระทงเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน
ก่อนประทับรถยนต์พระที่นั่งไปยังพระราชตำหนัก จิตรลดารโหฐานเพื่อพักผ่อนพระฤทัย
2552เพื่อทอดพระเนตรทัศนียภาพแม่น้ำเจ้าพระยา
ในการนี้คุณทองแดงสุนัขทรงเลี้ยงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในค่ำของวันขึ้น 14 ค่ำเดือน 4ก่อนคืนวันมาฆบูชาในวันพรุ่งนี้
ได้เดินเคียงข้างไปตลอดเส้นทาง
โดยมีคุณทองแดงสุนัขทรงเลี้ยงตามเสด็จอย่างใกล้ชิดจากนั้นทรงวางพวงมาลัยถวายราชสักการะพระพุทธเมตตาคุณากรก่อนจะประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับยังพระตำหนักจิตรลดารโหฐาน ทางนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปประทับณโรงพยาบาลศิริราชตามคำกราบบังคมทูลเชิญของคณะแพทย์เมื่อวันที่ 19 กันยายน 2552 ซึ่งกว่า 5 เดือนที่ผ่านมายังไม่ได้เสด็จพระราชดำเนินกลับไปยังพระตำหนักจิตรลดารโหฐานแต่ระหว่างนั้นได้เสด็จพระราชดำเนินลงไปทรงสักการะพระบรมรูปรัชกาลที่ 5 เนื่องในวันปิยมหาราชและทรงลอยพระประทีปเนื่องในวันลอยกระทงและเสด็จพระราชดำเนินลงไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2552 โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จพระราชดำเนินกลับยังโรงพยาบาลศิริราชอีกครั้งในคืนวันเดียวกันนี้ครับ
นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย นั่งลงเลยครับนั่ง นั่งเรียบร้อยเลย นั่งเรียบร้อยเลยครับ
โดยตลอดเส้นทางที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จลงมานะครับก็ยังคงมีประชาชนที่อยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับรอถวายการรับเสด็จอย่างใกล้ชิดกันด้วยครับ โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับทรงวางพวงมาลัยถวายราชสักการะพระรูปของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีครับ ต่อจากนั้นนะครับได้เสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าน้ำของโรงพยาบาลศิริราชครับยังศาลาท่าน้ำที่ได้เคยเสด็จไปทรงลอยพระประทีปเนื่องในวันลอยกระทงในปีที่ผ่านมาครับ โดยได้ทรงทอดพระเนตรทัศนียภาพบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาในยามค่ำคืนนะครับในคืนวันนี้ซึ่งเป็นคืนของวันขึ้น 14 ค่ำเดือน 4 ก่อนคืนวันมาฆบูชาในวันพรุ่งนี้ครับโดยมีคุณทองแดงสุนัขทรงเลี้ยงตามเสด็จอย่างใกล้ชิดนะครับซึ่งก็เป็นภาพที่ผู้คนที่รอรับเสด็จอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับก็รู้สึกประทับใจและปลาบปลื้มเป็นอย่างมากที่ได้เห็นภาพนี้ซึ่งเป็นภาพที่คนไทยรอวันนี้มานานครับ
ดับไฟ ดับไฟครับ ดับไฟครับ
จากนั้นนะครับทรงวางพวงมาลัยถวายราชสักการะพระพุทธเมตตาคุณากรนะครับ โดยมีประชาชนที่ยังคงอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับทรง ได้เฝ้ารอทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ อย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ
เรียกตำรวจหรือยัง